อันนี้เรือลำเดียวที่จริงใจต้องไปรู้นะสามลำพี่น้องเลย
จริงเหรอ
จริงเลย
จริงไหม
จริงเลย ที่เราพูดว่าได้ถูกเหรอ
ลงตีลำน้ำมนต์น้ำมนต์อย่าเพิ่งไป โอ้ย บอกว่าอย่า เอาลงไปลบลังอ่ะ ดักดักไว้เออดักไว้เออดัก เอานี่นี่มา
เร็วโน่นเล่นไปวันไปบุญวุ้ อย่าไปตาไม่ไปเร็วกันเลยอย่าไปอันเลยเราไปข้าง
ตื้อไปตื้อไป ทรายทรายน้ำมนต์ อืม เอาตะป้ายไปตะ ตานี้ตานี้
นี่นะ ตานี้นะ
ไหนก็ได้มันมาไม่ลึกเอาเลยเอาเอาป้ายขึ้น เออไปเองมาแหละ เออไปเอง เออไปเองมัน ไป เออไปเองเอาป้ายขึ้น อืม เออ เออเอาป้ายขึ้นป้ายขึ้น เอาป้ายขึ้นก่อนเอาไม้ป้ายขึ้นก่อน เออ ไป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  เออ ปล่อยไปปล่อยไปอย่าไป ปล่อยไปอย่าไป ปล่อยปล่อยปล่อยอย่าไปอย่าไป อย่าไปปล่อยปล่อย ยกยกยกไปเออ เออ อ่ะหมดซิงเปลือนี่ เม็ดมันเลยเหรอ เอ้ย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  เอ้ย